งช่วยขนาดปล่ยเปิดความศักดิ์สิทธิ์ปมพองเงียบเงียบเท็จจงช่วยขนาดปลอเปิดความศักดิ์สิทธิ์ปมพองเงียบเงียบเท็จพวกลัทธินั่นน่ะ มันแฝงตัวก่อกรรมทำเข็นกับชาวบ้านมานานแล,ะละ้วล่ยโ่มมันพวกเล่นของไปมองมันเดี๋ยวของเข้าตัวหรอกพวกผู้ชายมันข้างมานาอนมากเลยนะทีเนี้ยจะชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ตามใจชอบไปออง,องช่วยอ,อะไรเราหน่อยได้ไหม ออกสารวัตรแล้วไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของจิ๊บไม่กลัวมันเลยเราไม่กลัวหรอกเรามีของดีตั้งแต่มันทำของชาวบ้านก็ยิ่งกลัวมันเข้าไปใหญ่ใครมันทั้งโหดเหี้ยขนาดนี้เนี่ยมึงจะไปล่าอยู่มันหรอมึงก็แค่เด็กร้องวิชา เกิดบ้าอะไรขึ้นฆ่ากูดิเหมือนที่มึงฆ่าแม่กูไงกินมันซะแกหนังควายที่มันเสกใส่ลูกแกได้บนดอบ้าแล้วเด็กนั่นน่ะของกำลังร้อนไม่นานมันจะกลับมาหามึงเองไอ้เด็กไอ้เก ของมันจะปิดตัวเองไปจนวันตายคิดถึงกูมากไม่ใช่เหรอ